สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง แล้วก็แอดมินคนนี้คนเดิมในช่องเด็กเก็บบอลช่องนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เมื่อคืนสุดท้ายก็แพ้อีกแล้วนะคะสำหรับปีศาจแดงของเราเนี่ย ก็แพ้นิวคาสเซิลไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะ เอาจริงๆเกมนี้เนี่ยถ้าหากใครได้ดูก็น่าจะทราบว่ามันเป็นวันของนิวคาสเซิลอย่างแท้จริง จริงๆปีศาจแดงน่าจะโดนมากกว่าหนึ่งลูกซะด้วยซ้ำนะคะ เล่นกันแบบหมดอะไรตายอยากมากเลย ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยก็ไม่รู้จะบุกอะไรนักหนานะ แต่ก็ไม่คมกันเองนะคะ ก็ตอนนี้ทำให้ปีศาจแดงตกลงมาอยู่ที่เจ็ดแล้วนะคะ ส่วนนิวคาสเซิลก็กระโดดขึ้นไปอยู่ที่อันดับห้าแล้วนะ อ่ะ เรามาติดตามข่าวกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากจบการแข่งขันเนี่ย มันมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากกันหน่อยดีกว่านะคะว่าหลังจบเกมเนี่ย เอริกเทนฮากเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง โดยหลังเกมนะคะ ก็ได้มีนักข่าวได้ไปสอบถามเอริกเทนฮากว่าในเกมนี้คุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง แล้วเกมหน้าเนี่ยคุณจะต้องเจอศึกหนักกับเชลซีเลยนะ เอริกเทนฮากเขาก็ตอบประมาณว่าเกมนี้หรอ เราก็มีครึ่งแรกที่ค่อนข้างแย่เลยแหละ ในช่วงพักครึ่งเนี่ยเรามีการพูดคุยกันว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่จะทำให้เรายังคงอยู่กับเกม แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นผล เราก็พ่ายแพ้ไป ยังไงซะเราก็คงจะต้องรีบปรับเปลี่ยนตัวเอง เพราะมันมีเกมสำคัญที่จะต้องพบกับสโมสรเชลซีในบ้านของเราเอง เราจะต้องพูดคุยกันว่าเรามีปัญหาตรงไหน และเราจะต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้ ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าในเกมหน้าเราจะทำผลงานได้ดี โปรแกรมการแข่งขันของเราเนี่ยมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ มันสร้างความเสียเปรียบให้กับเรา และนิวคาสเซิลพวกเขาเป็นทีมที่ได้เปรียบ พวกเขามีเวลาพักมากกว่าเรา มันแสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวได้เลยนะ ถ้าลองสังเกตดูฟอร์มการเล่นของกองหลังของเรา พวกเราเนี่ยเหนื่อยล้ากันมากๆ ก็ยังไงซะทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปแล้ว ยังไงเราก็คงจะต้องช่วยกัน และพยายามกลับเข้ามาสู่ในเส้นทางของเรา เบื้องต้นเอริกเทนฮากก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากก็ค่อนข้างที่จะโลกสวยนะคะ ค่อนข้างมั่นใจนะว่าเกมหน้าจะทำผลงานได้ดี ทั้งๆที่เจอกับเชลซีด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าน้าแกเนี่ยไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะคะ ก็เดี๋ยวตามดูกันละกันนะคะว่าในเกมนั้นเนี่ยจะทำผลงานได้ดีอย่างที่น้าแกเคลมเอาไว้หรือเปล่านะ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันบ้างนะคะ แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมายอมรับนะคะว่าเมื่อคืนเนี่ยทีมเล่นกันได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จริงๆนะคะ ก็สำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เมื่อคืนก็ได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยนะ และผลงานของเขาเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆนะคะ จริงๆ แฮร์รี่ แม็กไกวร์เนี่ยเมื่อคืนก็เกือบจะทำประตูให้กับทีมได้ด้วยนะคะ ในช่วงก่อนที่จะหมดเวลา แต่ลูกนั้นมันเป็นลูกล้ำหน้านะ และตัวเขาเองก็รู้ด้วยว่าล้ำหน้านะคะ ก็เลยไม่ได้ดีอกดีใจอะไร ซึ่งหลังเกมค่ะ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ก็มีการเปิดเผยความรู้สึกนะคะว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับเกมที่มันเพิ่งจบลงนะ โดยแฮร์รี่ แม็กไกวร์เขาก็บอกประมาณว่ามันเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่สาหัสสากรรจ์มากๆ กับการออกไปเยือนสามนัดติดต่อในรอบหกวัน โปรแกรมมันโหดมากๆ พูดตามตรงในครึ่งแรกเนี่ย พวกเราเล่นกันเหมือนกับทีมที่เหมือนกับไม่มีเรี่ยวมีแรงเอาเสียเลย จังหวะการเล่นของเราเนี่ยมันแย่ไปหมด มันไม่อยู่ในระดับที่พวกเราต้องการ แถมความเอาจริงเอาจังในเกมเนี่ย พวกเราก็ยังสู้นิวคาสเซิลไม่ได้ด้วย พวกเขามีพลังใจและพลังงานที่ดีกว่าเราเยอะ ในช่วงครึ่งแรกพวกเราก็พยายามที่จะกลับเข้ามาสู่เกมนะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ดีพอ แต่เราก็พยายามใจสู้ พวกเรากดดันอย่างต่อเนื่อง จริงๆก็เกือบที่จะได้ประตูแล้วนะ แต่สุดท้ายมันก็โดนปฏิเสธ พวกเราสร้างโอกาสในเกมได้ไม่มากเพียงพอ และการจบสกอร์ของเราเนี่ยมันก็ไม่เฉียบขาดมากเพียงพอ โอเค มันอาจจะไม่ใช่การเริ่มต้นที่ดี เพราะทีมเนี่ยยังไม่เคยชนะทีมบิ๊กซิกในลีกเลยนะ พวกเราคิดว่ามันเป็นโอกาสสำคัญที่จะพิสูจน์ตัวเองในนัดนี้ แต่พวกเราก็ทำมันไม่ได้ ดูเหมือนกับว่าพวกเรายังไม่เอาจริงเอาจังมากเท่าพวกเขา ยังไงซะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไปแล้ว ยังไงเราก็จะต้องก้าวต่อไป แล้วมองถึงสามแต้มในช่วงกลางสัปดาห์ในเกมหน้า แฮร์รี่ แม็กไกวร์ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ แฮร์รี่ แม็กไกวร์เขาก็ออกมายอมรับตามตรงนะคะว่าเล่นกันไม่ดีเลยนะ แต่พอแอดมินมาดูตรงที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์บอกว่าเล่นเกมเยือนสามนัดในรอบหกวันเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเออมันก็เป็นเกมที่หนักจริงๆนะคะเนี่ย แต่เกมหน้าเนี่ยถึงแม้จะเล่นในสนามโอลด์แทฟฟอร์ด แต่ว่าด้านเจอกับสโมสรเชลซีนี่นะสิ แล้วเชลซีเนี่ยบทจะดีก็ดีขึ้นมาแบบน่าใจหายเลยนะคะ ก็หวังว่าในเกมนั้นเนี่ยเชลซีจะยังไม่คืนฟอร์มเก่งของตัวเองก็แล้วกันนะคะ ส่วนปีศาจแดงเนี่ยก็อย่าไปทะเลอะทะล่าจนเสียประตูแบบไม่น่าเสียก็แล้วกันนะ แอดมินหวังแค่นี้ก็พอแล้วนะคะตอนนี้เนี่ย ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวก่อนเกมกันหน่อยดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้ปีศาจแดงเนี่ยดูอ่อนล้าผิดปกติหรือเปล่านะคะ เพราะเมื่อวานนี้ปีศาจแดงได้มีการเปลี่ยนโปรแกรมจากการบินมาที่สนามของนิวคาสเซิลเป็นการนั่งรถแบบยาวนานแทนนะคะ อ่ะก็สำหรับเรื่องนี้เผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะ เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยระหว่างที่ปีศาจแดงจะต้องเดินทางไปที่เมืองของนิวคาสเซิลจริงๆพวกเขาจะต้องบินไปนะ แต่ประเด็นก็คือเมื่อวานเนี่ยมันด้านมีสภาพอากาศที่ย่ำแย่ เห็นบอกว่าอากาศเนี่ยมันลดลงจนถึงลบหนึ่งองศาเลยนะคะ ทำให้กรมอุตุวิทยาเนี่ยมีการแจ้งไปที่เที่ยวบินนะคะ ว่าห้ามขึ้นบินโดยเด็ดขาด เพราะมันเป็นอันตรายอะไรประมาณนี้นะคะ แบบเผลอๆบินอยู่เนี่ยเครื่องบินอาจจะดับได้อะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้ไฟเที่ยวบินเนี่ยถูกยกเลิกไป และปีศาจแดงก็เลยจำเป็นจะต้องนั่งรถบัสไปแทนนะคะ โดยระยะทางเนี่ยมันก็ไกลถึง หนึ่งร้อยหก ไมล์เลยนะ นั่งกันแบบประมาณสัก สาม ชั่วโมง คือตูดเนี่ยน่าจะเมื่อยกันบ้างนะคะ มันก็เลยทำให้สื่ออย่างพวก Manchester Evening News ได้ออกมาวิเคราะห์ว่า หรือการที่ปีศาจแดงดูเฉยๆแฉะๆเหนื่อยๆเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะการที่ต้องนั่งรถมาอย่างยาวนานนี่แหละ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่ชินนะคะ เพราะปีศาจแดงปกติก็จะนั่งเครื่องบินอยู่เป็นประจำนะ ซึ่งถ้าเป็นการบินตรงไปเนี่ย ก็จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรไม่เกินนี้นะคะ แต่นี่ก็ต้องนั่งรถบัสกันเนี่ย ยาวๆนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาปิดท้ายกันกับข่าวดีที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเกมการแข่งขันหน่อยดีกว่านะคะ มันมีการเปิดเผยว่าเซอร์จิมน่าจะเข้าซื้อหุ้นปีศาจแดงได้ทันก่อนที่ตลาดนักเตะจะเปิดขึ้นนะคะ อ่ะ ก็สำหรับเรื่องของเซอร์จิม ในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องเอกสารกับตระกูลเกเซอร์อยู่นะ เผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ แต่มันก็มีปัญหาบางจุดที่ยังตกลงกันไม่ได้นะคะ หลักๆก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ในการแบ่งหุ้นนั่นแหละ เพราะเซอร์จิมเขาอยากระบุเอาไว้ในสัญญาว่าอนาคตเนี่ยอยากจะมีการเพิ่มซื้อหุ้นให้มันมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ แต่ทางตระกูลเกเซอร์ในตอนนี้ยังไม่อยากจะให้มีสัญญาเขียนไว้ในนั้น จะให้เซอร์จิมมีหุ้นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอแล้ว ก็เลยอยู่ในขั้นตอนการเจรจาอยู่นะ แต่เบื้องต้นเมื่อคืนค่ะ มันมีสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าเรื่องหุ้นในอนาคตของเซอร์จิมเนี่ยมันอาจจะถูกพักไว้ก่อนนะคะ เพราะตระกูลเกเซอร์กับเซอร์จิมเห็นตรงกันว่ายังไงซะสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการหาหัวเรือใหญ่คนใหม่ให้กับปีศาจแดงนะคะ เพราะตอนนี้ฟอร์มของทีมนั้นมันค่อนข้างที่จะแย่ แล้วแผนการทำทีมในอนาคตก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ยังไงซะการเข้ามาของเซอร์จิมมันจะต้องเร็วที่สุด ซึ่งทางสื่อก็อ้างว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะจบลงก่อนวันคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนธันวาคมนี้แหละ แล้วถ้าถามว่าแล้วพอจบก่อนวันที่ ยี่สิบห้า แล้วมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง ก็ต้องบอกว่าหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ซี อี โอ ของทีม ที่ในตอนนี้ทางริชาร์ดอาร์โนก็ประกาศลาออกไปแล้วนะคะ รวมถึงเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆคนเนี่ยที่จะตามโดนเด้งออกไป แล้วก็การวางแผนระยะยาวของเซอร์จิม เกี่ยวกับการดึงนักเตะอะคาเดมี่ขึ้นมานะคะ รวมถึงตลาดนักเตะในเดือนมกราคม ว่าจะซื้อนักเตะคนไหนอะไรยังไงแบบนี้นะคะ ซึ่งก็คงจะต้องมีการพูดคุยในเชิงลึกกับเรื่องนี้ แล้วถ้าหากอ้างอิงจากนักข่าวคนดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน เขาบอกว่าตลาดนักเตะครั้งนี้เนี่ย ปีศาจแดงจะมีการลงตลาดแบบจริงจังอีกหนึ่งครั้ง หลักๆก็จะมองไปที่แข้งในตำแหน่งกองหลังเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีแข้งกองหน้าเป็นเป้าหมายเบอร์สอง อันนี้จะเป็นคนที่จะเข้ามาเป็นอะไหล่ของราสมุสฮอยลุนนะคะ ค่าตัวก็จะไม่แพงมาก แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในการเซ็นกับแข้งกองกลางอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูสถานการณ์ของโซฟิยานอัมราบัตก่อนนะ ว่าเจ้าตัวจะได้ไปต่อกับทีมหรือเปล่า หรือว่ายังไงอะไรยังไงนะคะ เพราะอย่าลืมว่าอัมราบัตเนี่ยแกถูกยืมตัวมาใช้งานนะ ยังไม่ได้ซื้อขาดแต่อย่างใด ก็ลุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้ว หลังจากที่เซอร์จิมเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ย มันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ